น้องเข้ามาหานะคะ น้องมาจากไหนลูก ครับ หนูมาจากไหน หนูโดนกัดมาตอนนั้นหน้าโดนกัดนะ ตัวเล็กกว่าพี่ทาซานนะคะ ครับ หนูมาจากไหน หนูหิวข้าวไหม กินข้าวไหม กินข้าวไหมลูก หนูกินข้าวมาหรือยัง ข้าวพี่ๆเยอะเลย เอาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะคะ ทาซานไม่ต้องมาขู่น้อง น้องกลัวน้องจะมาขออยู่ด้วยนะคะ เออนอนรอนะ เดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวมาให้กินนะลูก นอนรอเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้กิน ดูทาซานนะคะ ทาซานห่วงบ้านห่วงของนะคะ
นอนอยู่ศาลาตั้งนานแล้ว
อาหารมาให้นะคะ อาหารเม็ดมาให้ ดูจะกินไหม หิวไหมลูก หนูหิวไหมคะ หิวก็กินนะลูก กินกิน ไม่กล้ากินนะคะ พี่ๆมาดู พี่ๆมามุงดูนะคะ หนูจะมาอยู่ที่นี่เหรอ ฮะ ชื่ออะไรดีนะ ปังปอนดีไหม จะชื่อปอนปอนไหม หรือจะชื่อทิวลิปดี เหมือนน้องปอนที่โดนรถทับเลยนะคะ ทาซานนอนเฝ้านอนขวางไว้นะคะ ห่วงบ้านค่ะ ห่วงบ้านร้องขู่น้อง ห่วงบ้านก็เป็นเนาะ องค์ชายทาซานค่อยนี่นะ องค์ชายทาซานห่วงบ้านเนาะ ชายชาญชายชาญ ท่านอนเพิ่น ทาซานอย่าทำน้องนะลูก น้องกลัวแล้ว น้องมาเที่ยวสาวเฉยๆ ไปแล้วค่ะ
ทาซานอย่าทำน้องลูก ให้น้องอยู่ด้วย ทานไม่เอาลูก มานี่มาลูก โดนกัดมาตัวนั้น
เที่ยวสาวจนโดนกัด
แมวใครไม่รู้
ทาซานอย่าเก่งหลาย จ้า ไม่กลัวเหรอ จะมาเที่ยวสาวบ้านนี้เหรอ ฮะ จะมาเที่ยวสาวบ้านนี้มีสินสอดมากี่บาท ฮะ จะมาแต่งเอาสาวไหม หรือจะมาพาลูกเขาหนี
เห็นนอนอยู่ศาลา
กลับไปบอกบ้านเจ้าของเด้อ หาเงินมาแต่งเอาเด้อ สาวบ้านนี้น่ะ บ้านหนูอยู่ไหน ฮะ บ้านหนูอยู่ไหนลูก เอาอะไรให้กินก็ไม่กิน สงสัยจะอิ่มมานะคะ อิ่มมาแล้ว สงสัยจะเป็นแมวมีเจ้าของนะคะ มาเที่ยวสาวเฉยๆ เพราะตัวยังตุ๊บอยู่ อ้วนตุ๊อ้วนตุย ครับ แมวเราที่หายไปที่โดนรถทับก็ตัวอย่างนี้นะคะ ลักษณะเดียวกันเลย แก้มเผ้าๆอย่างนี้แหละ น้องปอนปอน อยู่ ตัวนั้นจะอยู่แต่ในห้อง แต่พอออกนอกห้องพี่ๆไล่กัดไล่คุบวิ่งหนีเขาไปโดนรถทับตายเลย วันเดียวเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกกด Subscribe นะคะ ทุกการติดตาม ขอบพระคุณมากๆจ้า สวัสดีค่ะ นอนแล้ว นอนแล้ว